สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเราในตอนนี้ ที่เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงหนึ่งในปัญหาสุขภาพ ที่กำลังคุกคามชีวิตผู้คนทั่วโลกอย่างเงียบเชียบ มะเร็งปอดที่ไม่ได้เกิดจากการสูบบุหรี่ แต่เกิดจากมลพิษทางอากาศ โดยเฉพาะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด องค์การอนามัยโลกได้ปรับเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพอากาศให้เข้มงวดยิ่งขึ้น เพื่อตอบสนองต่อหลักฐานใหม่ๆ ที่ชี้ให้เห็นว่ามลพิษทางอากาศส่งผลต่อสุขภาพในระดับที่รุนแรงกว่าที่เราเคยคิด โดยในปี สองพันยี่สิบสอง เพียงปีเดียว งานวิจัยของ ไอ เอ อาร์ ซี หรือองค์การระหว่างประเทศเพื่อการวิจัยมะเร็ง ได้ประมาณการว่ามีผู้ป่วยมะเร็งปอดชนิดอะดีโนคาร์ซิโนมา กว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น รายทั่วโลก ที่ล้มป่วยจากการได้รับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่ในภูมิภาคเอเชีย โดยเฉพาะจีนและอินเดีย ในตอนนี้เราจะพูดถึงข้อมูลจากนักวิจัย แพทย์ และผู้ป่วยจริง เพื่อสะท้อนให้เห็นว่า ภัยจากอากาศที่เราหายใจเข้าไปทุกวันนั้น อาจส่งผลร้ายแรงถึงชีวิตได้อย่างไร และเหตุใดการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของสังคมต่อโรคมะเร็งปอดจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำในตอนนี้
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่ออาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจนิดหน่อยนะครับ คือเรื่องมะเร็งปอดในกลุ่มคนที่ไม่เคยสูบบุหรี่เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ เพราะสถิติมันมันเพิ่มขึ้นจริง ๆ จนน่าสังเกตเลย
ใช่ครับ เราจะมาลองเจาะลึกกันดูจากข้อมูลของ บี บี ซี News ไทยนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ค่ะ บทความนี้เขาก็รวบรวมข้อมูลมาค่อนข้างดีเลยค่ะ ทั้งเรื่องเออสาเหตุ ปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ ที่ไม่ใช่บุหรี่ แล้วก็ความแตกต่างของตัวโรคเองด้วย รวมถึงเรื่องการรักษาใหม่ ๆ ด้วยค่ะ
มีกรณีตัวอย่างด้วยใช่ไหมครับ คุณมาธาอายุ ห้าสิบเก้า ไม่สูบบุหรี่แต่ก็ก็เป็นมะเร็งปอด
ใช่ค่ะ เป็นเคสที่สะท้อนภาพรวมได้ชัดเจนเลยค่ะ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดแรกที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือ คือไอ้ความขัดแย้งกันเนี่ยแหละครับ ที่ว่าเรารณรงค์เรื่องบุหรี่กัน คนสูบลดลงนะ
ใช่ค่ะ อัตราการสูบโดยรวมลดลงจริง ๆ
แต่แต่สัดส่วนผู้ป่วยมะเร็งปอดที่ไม่สูบกลับเพิ่มขึ้นซะงั้น
ถูกต้องค่ะ เพิ่มขึ้นสวนทางกันเลย ตอนนี้ก็คิดเป็นประมาณเอ่อสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยมะเร็งปอดทั้งหมดแล้วค่ะ
โหไม่น้อยเลยนะครับ
ไม่น้อยเลยค่ะ แล้วตัวมะเร็งปอดเองก็ยังเป็นมะเร็งที่พบบ่อยสุด แล้วก็เอ่อเป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆของโลกอยู่ดี
อืม
อย่างปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ป่วยใหม่ สองจุดห้า ล้านคนเสียชีวิตไป หนึ่งจุดแปด ล้านคนทั่วโลกเลยนะคะ
ครับ แล้วทีนี้มะเร็งปอดที่เกิดในคนไม่สูบบุหรี่เนี่ย มันมันมีอะไรที่ต่างจากคนที่สูบบุหรี่บ้างครับ ในแง่ของตัวโรคเอง
มีความแตกต่างที่สำคัญเหมือนกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือชนิดของเซลล์มะเร็ง คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะคุ้นว่าคนที่สูบบุหรี่มักจะเป็นชนิดเอ่อ squamous cell carcinoma เนาะที่มันเกิดตรงเยื่อบุทางเดินหายใจ แต่ในกลุ่มคนที่ไม่สูบบุหรี่เนี่ยเรามักจะเจอชนิดที่เรียกว่า adenocarcinoma มากกว่าค่ะ เป็นมะเร็งที่เกิดจากเซลล์สร้างเมือก
อ๋อ ครับ
แต่แต่ปัจจุบันเอาจริงๆ อะดีโนคาร์ซิโนมาก็กลายเป็นชนิดที่พบบ่อยที่สุดในทั้งสองกลุ่มไปแล้วนะคะ
ในบทความมีคุณหมอแอนเดรียสวิกกี้พูดไว้ด้วยใช่ไหมครับว่า ลักษณะทางโมเลกุลมันก็ต่างกัน
ใช่ค่ะ คุณหมอชี้ว่ามันมีความแตกต่างระดับโมเลกุลเลย ซึ่งความต่างตรงนี้แหละค่ะที่สำคัญมาก เพราะมันส่งผลต่อการเลือกวิธีรักษา
ครับผม
แล้วก็มีอีกประเด็นคือ คือผู้ป่วยกลุ่มที่ไม่สูบบุหรี่เนี่ยมักจะมาเจอโรคในระยะท้ายๆแล้วค่ะ ระยะ สาม หรือ สี่ ไปเลย
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าระยะแรก ๆ มันแทบไม่มีอาการเลยค่ะ บวกกับความเชื่อเดิมๆของคนทั่วไป หรือแม้แต่บุคลากรทางการแพทย์บางส่วนเอง ที่ยังคิดว่ามะเร็งปอดเป็นโรคของคนสูบบุหรี่เท่านั้น
อืม ทำให้การวินิจฉัยมันช้าไปเยอะเลย
ใช่ค่ะ พอมารู้ตัวอีกทีก็ก็ลุกลามไปแล้ว
น่ากังวลนะครับเรื่องการวินิจฉัยช้าเนี่ย ทีนี้ถ้าไม่ใช่บุหรี่ อะไรคือปัจจัยเสี่ยงหลัก ๆ เลยครับสำหรับคนกลุ่มนี้
ก็มีหลายอย่างนะคะ ทั้งปัจจัยในอาคาร เช่นก๊าซเรดอนที่มันซึมขึ้นมาจากดิน
เรดอน
ค่ะ แล้วก็ควันบุหรี่มือสอง อันนี้ก็สำคัญ หรือแม้แต่ควันจากการทำอาหารด้วยเตาถ่าน เตาฟืน ในครัวที่อากาศไม่ค่อยถ่ายเท
อ๋อ พวกนี้ก็มีส่วนหมดเลย
มีส่วนค่ะ แต่ตัวที่แบบว่าได้รับความสนใจมากที่สุด แล้วก็ดูจะเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญรองลงมาจากบุหรี่เลยเนี่ย ก็คือมลพิษทางอากาศภายนอก
พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเอง
ใช่เลยค่ะ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่แหละค่ะ ตัวร้ายเลย
มันมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มีงานวิจัยที่น่าสนใจมาก ๆ จากสถาบันฟรานซิสคริกในอังกฤษค่ะ เขาพบข้อมูลที่เอ่อพลิกความเข้าใจเดิมพอสมควรเลย คือเขาพบว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เข้าไปทำลาย ดี เอ็น เอ โดยตรงเหมือนสารก่อมะเร็งอื่น ๆ นะคะ
อ้าว แล้วมันทำยังไงครับ
แต่มันทำหน้าที่เหมือนเป็นเป็นตัวปลุกค่ะ
ตัวปลุก
ใช่ค่ะ ไปปลุกเซลล์ในปอดของเราที่มันมียีนกลายพันธุ์แฝงอยู่แล้ว อย่างเช่น ยีน อี จี เอฟ อาร์ ที่เราพูดถึงกันบ่อย
อ๋อ คือเซลล์มันผิดปกติรออยู่แล้ว แค่ยังไม่ทำงาน
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ พอมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปเนี่ย เซลล์ภูมิคุ้มกันในปอดอย่างแมคโครฟาจมันจะตอบสนองด้วยการปล่อยสารอักเสบออกมา แล้วสารอักเสบพวกเนี้ยแหละค่ะ ที่ไปกระตุ้นให้เซลล์ที่มียีนกลายพันธุ์เนี่ย มันตื่นขึ้นมาแล้วก็เริ่มแบ่งตัวผิดปกติกลายเป็นมะเร็ง
โห เข้าใจกลไกมากขึ้นเลยครับ แปลว่ามันต้องมีสองอย่างประกอบกัน
ถูกต้องค่ะ ต้องมียีนกลายพันธุ์ที่อาจจะแฝงอยู่ในตัวเรา บวกกับการไปสัมผัสมลพิษจากภายนอก ถึงจะเกิดเรื่องขึ้นได้
แล้วมีกลุ่มไหนไหมครับ ที่มีความเสี่ยงเรื่องยีนกลายพันธุ์พวกนี้มากกว่ากลุ่มอื่น
ข้อมูลชี้ว่าผู้หญิงที่ไม่สูบบุหรี่ มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งปอดสูงกว่าผู้ชายที่ไม่สูบประมาณเอ่อเกือบ สอง เท่าเลยค่ะ
ผู้หญิงเสี่ยงกว่า
ใช่ค่ะ และที่น่าสนใจมาก ๆ คือ การกลายพันธุ์ของยีน อี จี เอฟ อาร์ ที่ว่าเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญเนี่ย พบมากเป็นพิเศษเลยในกลุ่มผู้หญิงเชื้อสายเอเชีย
อ้าว จริงเหรอครับ ทำไมล่ะครับ
อันนี้สาเหตุจริง ๆ ยังไม่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ก็มีข้อสันนิษฐานว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเอสโตรเจน หรือปัจจัยทางพันธุกรรมอื่น ๆ ในคนเอเชียค่ะ
อืม
แต่การที่เราเข้าใจเรื่องยีน อี จี เอฟ อาร์ กับ พี เอ็ม สองจุดห้า มากขึ้นเนี่ย มันก็น่าจะช่วยเรื่องการรักษาด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนเลยค่ะ การค้นพบว่ามะเร็งในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ถูกขับเคลื่อนด้วย อี จี เอฟ อาร์ เนี่ย ถือเป็นการค้นพบที่สำคัญมาก ๆ เพราะมันทำให้เราพัฒนายาที่เรียกว่า ยามุ่งเป้าหรือ targeted therapy ขึ้นมาได้
ยามุ่งเป้า
ค่ะ คือเป็นยาที่ออกแบบมาเพื่อโจมตีเซลล์มะเร็งที่มีการกลายพันธุ์ของ อี จี เอฟ อาร์ โดยเฉพาะเลย ทำให้มันได้ผลดีมาก ๆ จากเดิมที่ผู้ป่วยระยะลุกลาม อาจจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึงปี ตอนนี้ก็ยืดไปได้หลายปี บางคนอยู่ได้เกิน สิบ ปีก็มีค่ะ
โห ดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับ
ดีขึ้นเยอะมากจริง ๆ ค่ะ ถึงแม้จะยังมีความท้าทายเรื่องการดื้อยาอยู่บ้าง ที่ทำให้ต้องพัฒนายาตัวใหม่ ๆ ออกมาเรื่อยๆ ก็ตาม
เหมือนกรณีคุณมาทาในบทความที่รับยามาเกือบ สาม ปีแล้ว ถึงจะมีผลข้างเคียงบ้าง แต่ยาก็ยังคุมโรคได้ดีอยู่
ใช่ค่ะ แล้วมุมมองของเธอก็เปลี่ยนไปเนาะว่ามะเร็งปอดมันไม่ใช่ไม่ใช่คำตัดสินว่าต้องตายอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว
ครับ ซึ่งมันก็สะท้อนว่าภาพลักษณ์ของโรคนี้มันกำลังเปลี่ยนไปจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่โรคของเออชายสูงวัยที่สูบบุหรี่จัดเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ แต่ก็น่าเสียดายที่ความเข้าใจผิด หรือการตีตราว่าคนเป็นมะเร็งปอดต้องสูบบุหรี่แน่ ๆ มันก็ยังยังหลงเหลืออยู่ในสังคมเนาะ
จริงครับ ทีนี้มองภาพใหญ่ขึ้น ระดับโลกสถานการณ์มลพิษตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่มากค่ะ ถึงแม้ว่าองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เขาจะปรับเกณฑ์คุณภาพอากาศให้เข้มงวดขึ้นแล้ว แต่ความจริงก็คือประชากรโลกส่วนใหญ่เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ยังอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่คุณภาพอากาศแย่กว่าเกณฑ์มาตรฐานใหม่นี้
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกอย่างจีน หรือเอเชียใต้อย่างอินเดียเนี่ย สถานการณ์มลพิษทางอากาศรุนแรงมาก ซึ่งก็มีความเสี่ยงสูงว่าจำนวนผู้ป่วยมะเร็งปอดในกลุ่มคนไม่สูบบุหรี่ จาก พี เอ็ม สองจุดห้า ในภูมิภาคนี้จะเพิ่มสูงขึ้นอีกในอนาคตค่ะ
แล้วยิ่งมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ไฟป่าอะไรพวกนี้อีก มันก็ยิ่งซ้ำเติมเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปใหญ่เลยเนาะ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นปัจจัยที่เพิ่มความไม่แน่นอนเข้ามาอีก
ครับ สรุปแล้วข้อมูลจาก บี บี ซี News ไทยที่เราคุยกันวันนี้ ก็ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่ามะเร็งปอดเนี่ยมันไม่ใช่โรคของคนสูบบุหรี่เท่านั้นจริง
ค่ะ มลพิษทางอากาศโดยเฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า กลายเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญมาก ๆ ที่ส่งผลกระทบต่อทุกคน ไม่ว่าจะสูบหรือไม่สูบก็ตาม
แต่ในข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีเนาะ คือการที่เราเข้าใจลักษณะเฉพาะของมะเร็งในกลุ่มคนไม่สูบบุหรี่มากขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้การรักษาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
ใช่ค่ะ การค้นพบเรื่องยีนกลายพันธุ์และการพัฒนายามุ่งเป้า ถือเป็นความหวังสำคัญของผู้ป่วยกลุ่มนี้เลยค่ะ
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่คำถามชวนคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า พอเราเห็นความเชื่อมโยงชัดๆ แบบนี้ ระหว่างมลพิษ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากพวกเชื้อเพลิงฟอสซิล กับมะเร็งปอดในคนที่ไม่สูบบุหรี่เนี่ย การที่เราจะปรับเปลี่ยนนโยบายเรื่องพลังงาน เรื่องสิ่งแวดล้อม มันอาจจะไม่ได้มีผลแค่เรื่องโลกร้อนแล้วสิครับ แต่มันส่งผลต่อสุขภาพโดยตรงเลย
ด้วยนะคะว่า ในระดับบุคคลหรือระดับสังคมเนี่ยเราต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง เมื่อภัยคุกคามมันไม่ใช่แค่พฤติกรรมส่วนตัวอย่างการสูบบุหรี่และ แต่มันคืออากาศที่เราทุกคนหายใจร่วมกันอยู่ทุกวันนี่แหละค่ะ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อได้ดีเลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากมลพิษที่มองไม่เห็น สู่โรคร้ายที่เปลี่ยนชีวิต มะเร็งปอดจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กำลังกลายเป็นความจริง ที่เราทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้อีกต่อไป ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์จะพัฒนาไปไกล และช่วยให้ผู้ป่วยมีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้น แต่สิ่งสำคัญยิ่งกว่าคือ การป้องกันตั้งแต่ต้นทาง ด้วยการจัดการคุณภาพอากาศ และยกระดับความตระหนักของประชาชน มะเร็งปอดไม่ใช่แค่โรคของคนสูบบุหรี่อีกต่อไปแล้ว และถึงเวลาที่เราทุกคนควรเข้าใจมันในบริบทที่กว้างขึ้น ทั้งจากมุมมองของวิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อมและสังคม เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในระดับนโยบาย และพฤติกรรมส่วนบุคคล อย่าลืมติดตามเราในตอนต่อไป เพื่อสำรวจประเด็นสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่สำคัญในโลกยุคใหม่ ขอบคุณที่รับฟังและดูแลตัวเอง